พี่น้องเอ๋ย ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ไทยรำเค็ญเป็นทุกยุคสมัย กระบวนการยุติธรรมที่ค้ำไทย ต้องบรรลัยเพราะคนเพียงคนเดียว กระบวนการยุติธรรมที่ค้ำไทย ต้องบรรลัยเพราะกลุ่มคนเพียงกลุ่มเดียว มาร่วมแรงร่วมกายใจให้ชาติเถิด ถิ่นกำเนิดพี่น้องข้าอย่าเฉลียว ไล่คนชั่วสามานสถานเดียวครับ ความกลมเกลียวจะสร้างไทยให้รุ่งเรือง ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องที่มีหัวจิตหัวใจรักชาติรักแผ่นดินทุกท่านนะครับ ก็เป็นครั้งที่สองบนเวทีแห่งนี้ที่ผมได้มาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความภาคภูมิใจในฐานะที่เกิดเป็นคนไทยคนหนึ่งครับ แล้วก็เฝ้าดูสถานการณ์ทางการเมือง แล้วก็ไม่คิดว่าในช่วงชีวิตหนึ่งจะได้มีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในการที่จะกอบกู้ชาติบ้านเมืองของเราครับ พี่น้องครับผมคิดว่าหลายท่านก็คงจะจำได้ว่าพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านบอกพวกเราไว้ก็คือ ในบ้านเมืองนั้นเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมครับนะครับไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ครับและการที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง มีความสงบสุขเรียบร้อยเนี่ยจึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่อยู่ที่การส่งเสริมให้คนดีเนี่ยนะครับไปปกครองบ้านเมือง เพื่อที่จะควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจสร้างความเดือดร้อนรุ่งเรืองคำถามผมก็คือ เมื่อกี้พูดถึงพระราชดำรัสของในหลวง พูดถึงคนดีไม่ดีครับ คนที่อยู่ข้างหลังผมที่พี่ดองเห็นเนี่ย เป็นคนดีหรือไม่ดีครับอ้าวขอชัดๆอีกครั้งดีไม่ดีครับอ้าวและเราอยากจะให้เขาปกครองบ้านเมืองต่อไปไหมครับอ่ะโอเคแต่ประเด็นที่ผมอยากจะมา ร่วมกันให้พี่น้องได้ลองคิดตามดูว่า โดยความเป็นจริงประเทศต่างๆในโลกเนี่ยครับ เขาก็จะมีวิถี การดำรงชีวิต ของแต่ละประเทศถูกไหมครับ เขาก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขา ในสมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมก็ถูกฝังชิปในหัวว่าเฮ้ย เรา เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ก็จะต้องเดินตามกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วก็ไม่พ้นกลุ่มประเทศตะวันตก จนกระทั่งมีโอกาสได้ไปเล่าเรียน อยู่ที่กลุ่มประเทศตะวันตก ครับแล้วก็กลับเข้ามาทำงานที่เมืองไทย ก็เห็นความแตกต่างหลายเรื่องครับ หลายเรื่องที่สังคมไทยในขณะนั้นเนี่ย ต้องการที่อยากจะพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เหมือนเขา แต่ในขณะเดียวกัน พอยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ เขาก็มีความรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เป็นแบบไทยๆเนี่ยดีแล้ว นะครับสังคมไทยเนี่ยดีแล้ว นะครับ เข้ามาเขาก็อยากจะเห็นความเป็นไทยๆหลายเรื่อง ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ก็จะนำมาสู่ การพูดถึงเรื่องของการปกครองครับ แต่ละประเทศ ก็จะมีระบบการปกครองที่ต่างกัน ไทยเราก็จะเป็นระบบการปกครองในแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเทศจีน เป็นประเทศ สังคมนิยม ซึ่ง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติวัฒนธรรม หลายเรื่องเราก็จะเห็นว่า เขาก็สามารถนำพาประเทศเขาจากประเทศที่ยากจน กลายเป็นประเทศมหาอำนาจที่ติดอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกทางเศรษฐกิจ ประเด็นที่ผมอยากจะสื่อให้พี่น้องทุกท่านได้ฟังก็คือว่า สังคมไทยเนี่ยครับ การขึ้นเวทีของผมครั้งแรกเนี่ย ผมพูดถึงเรื่องของระบอบการปกครอง ซึ่งเราบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ย ก็จะมีอยู่สามส่วน ก็คือเรามีผู้ครองใช่ไหมครับ เรามีผู้ปกครอง แล้วก็มีผู้ใต้การปกครอง เสร็จแล้วผมก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยมันพิสดารมากขึ้นมีส่วนที่สี่ คือมีผู้ครอบครอง <laughs> แล้วก็จะเห็นว่า นะแล้วก็จะเห็นว่าผู้ครอบครองตัวใหญ่กว่าผู้ปกครองนะครับ อยู่ที่ภาพข้างหลังท่านก็จะเห็นอยู่แล้ว ครับ ระบอบที่มันเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นมาจากระบบของ ทุนเสรีนิยม ที่ไม่คำนึงถึงประชาชน อ่ะ กลับเข้ามาสู่สังคมไทยบ้าง พี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะย้อนรำลึกถึงไป ในช่วง สมัยพระพุทธเจ้าหลวง คือรัชกาลที่ห้า ตอนนั้นท่านก็จะเห็นว่า พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ก็ ดูเสมือนว่าไม่ค่อยศิวิไลเท่าไหร่นัก นะครับ สุภาพสตรีในสมัยก่อนก็แต่งชุดประเภทแบบโนบรา นะครับแล้วก็ไปเห็นชุดสมัยเก่าๆเราก็บอกอืม เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกตะวันตกฝรั่งมังค่ามาก็จะบอกเนี่ยคือคนป่าอะไรต่างๆนะครับ ท่านก็เริ่มมี แนวคิด ที่จะนำพาประเทศไทยเนี่ยไปสู่สังคมอารยะ ด้วยการส่ง ผู้ภาษาชาวบ้านก็ส่งลูกหลานไปเล่าเรียนมาต่างๆเสร็จแล้วด้วยพระราชอำนาจที่ท่านมีอยู่เนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านเข้าใจนะว่าสังคมเนี่ยมันจะต้องไปสู่ democracy คือสังคมประชาธิปไตยและให้สิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่ด้วยเหตุที่ประชาชนในขณะนั้นยังไม่พร้อมท่านก็ค่อยๆเริ่มไปค่อยๆเริ่มไป เริ่มสิ่งแรกเลยซึ่งเป็นเรื่องคุณูปการต่อสังคมของประเทศไทยคืออะไรครับ การเลิกทาส ในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อย สี่สิบแปด สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วก็พูดได้ว่า หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดจริงๆ ก็ถือว่าเป็นวันที่สร้างชาตินะครับ เป็นวันชาติ เพราะทำให้คนไทยทุกคนได้ออกมามีสิทธิและเสรีภาพถูกไหมครับ คราวนี้ พอเอาเรื่องนี้เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องมาดูเรื่องของการศึกษา ท่านก็ไปเริ่ม สร้างโรงเรียนวัด แล้วก็นำหลักทศพิธราชธรรมสิบข้อเนี่ย คือธรรมตัวนั้นเนี่ย เข้าไปประยุกต์ใช้กับระบบการศึกษาใหม่ ก็เริ่มมาครับเดินมา ครับ สุดท้ายเมื่อเกิดระบบการศึกษาเสร็จ ก็นำมาสู่เรื่องของสิทธิและเสรีภาพ ภายใต้หลักธรรมครับ นั่นคือต้นกำเนิด ของประชาธิปไตยในลักษณะไทยครับ นั่นคือประชาธิปไตยแบบไทยที่เกิดขึ้น และกษัตริย์ทุกคนท่านก็ทำอย่างนั้น เราก็อยู่กันแบบผาสุกนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นว่า ในลักษณะ แบบไทยคือประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ย ก็จะมีการเดินคู่ขนานกันไปแบบนี้ พัฒนาประเทศไปแบบนี้นะครับ จนกระทั่งสองสี่เจ็ดห้าครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็จะเห็นว่า มีเรื่องของสิทธิเสรีภาพและธรรมถูกไหมครับ ธรรมในที่นี้ก็หมายถึงทั้งธรรมะ ทั้งความยุติธรรมความหมายอยู่ในเดียวกัน แต่จากสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย ก็เป็นการดึงเอาเฉพาะสิทธิและเสรีภาพออกมา โดยขาดหลักธรรมครับ ไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องธรรมอย่างจริงจัง และก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ ชาติตะวันตกก็เข้ามา เยอะแยะไปหมด ผมเข้าไปทำเรื่องของนโยบาย การเมืองนำการทหารภายใต้คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม เนี่ย ผมเห็นชัดหลายพื้นที่ แม้แต่ถนนมิตรภาพที่ตัดเข้าไปที่โคราชเนี่ย ก็เป็นกลุ่มชาติตะวันตกที่เข้ามาเพื่อการต่อสู้กันเราก็เข้าใจในช่วงสมัยนั้น แต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ สองสี่เจ็ดห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้สังคมไทยเนี่ย มันเข้าไปอิงอยู่ใน ระบบของตะวันตก และทิ้ง ความเป็นลักษณะไทย อย่างสิ้นเชิง คราวนี้ คำถามพอทิ้งอย่างสิ้นเชิงเนี่ย ผมกำลังจะเชื่อมโยงมาสู่ระบบที่เป็นอยู่ปัจจุบัน เหตุและผลที่ทุกท่านมาปัจจุบันนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับสามปอครับ ไม่ไปพูดถึงปอเก่าแล้ว <laughs> ลืมไปก่อน ปอใหม่แรกก็คือประชาชน ท่านว่าประชาชนขณะนี้เป็นยังไงครับ ภายใต้ระบบระบอบที่มันเป็นอยู่เนี่ย การละทิ้งระบอบประชาธิปไตย แบบไทยเนี่ย มันทำให้ประชาชนมีปัญหาแล้วถูกไหมครับ ประชาชนเริ่มมีปัญหา ไม่เหมือนก่อน ถ้าเข้าไปสู่ระบอบของประชาธิปไตยแบบไทย ผมมั่นใจว่าประชาชนจะไม่มีปัญหาแบบนี้ ประการที่สองคือประชาเรื่องปอที่สองคือประชาธิปไตย มันเป็นประชาธิปไตยที่ไม่ใช่แบบไทย และสุดท้ายเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหา มันอะไรกันครับ เลือกตั้งทุกครั้ง ไอ้พรรคการเมืองคนที่เข้าสู่ระบบเนี่ยรวยเอารวยเอารวยเอา ไอ้คนที่ไปลงคะแนนเลือกตั้งจนลงจนลงจนลงตลอดอ่ะ ผมลงพื้นที่ตลอด และผมลงพื้นที่ตลอดเหนืออีสานกลางใต้ ผมสัมผัสได้ถึงความยากจนของพี่น้องประชาชน ขาดโอกาส ขาดสิทธิในการเข้าถึง ปัจจุบันนี้ยังไปช่วยเหลือคนที่ไม่มีบัตรประชาชนอยู่เลยครับ ล่าสุด นี่ก็มาอีก เจ็ดสิบปียังไม่มีบัตรประชาชน ก็มีปัญหาครับ เรื่องตุกติกอะไรเยอะแยะไปหมด ก็ต้องหาวิธีช่วย ดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองที่มีบารมีท่านได้เข้ามาช่วยเหลือช่วยดู นี่ก็คือเรื่องของ ประชาธิปไตย ตัวที่สอง ตัวที่สามคือปรมาภิไธยครับคนนี้ พระปรมาภิไธย สิ่งที่มันเห็นหนักๆขนาดนี้ก็คือ ไอ้ระบบที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันไม่เคยสำนึก ในบุญคุณเลย พระปรมาภิไธย พี่น้องก็จะเห็นหลายเรื่อง ศาลเนี่ยท่านพิพากษาตัดสินภายใต้พระปรมาภิไธยถูกไหมครับ แม้กระทั่งศาลฎีกาตัดสิน มันยังตะแบงไปได้ <laughs> ก็มีอยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการต่างๆเหล่านี้ทั้งสามปอเนี่ยมันเดินไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องมันเดินไม่ได้จริงๆเสร็จแล้วเราก็มาคำนึงถึงว่า เฮ้ยแล้วมันเดินไม่ได้เนี่ย คนรุ่นใหม่จะอยู่ยังไงครับ ลูกหลานเราเนี่ย จะอยู่ยังไง ผมก็เฝ้าติดตามการเมืองจนมาอายุจน เข้าแต่เลขหกเนี่ยครับ ก็มีความรู้สึกมันก็ผ่านไปเร็วเหลือเกินอยากจะเห็นการเมืองแบบใหม่ๆมันก็ไม่ได้สักทีนะครับ ก็จึงเป็นเหตุเป็นผลหนึ่งที่ต้องตัดสินใจเข้ามาร่วมกันเพราะ ถ้าขืนเราปล่อยแบบนี้นะครับ มันพังครับ พังอะไรครับ ผม คงไม่ต้องไปรีพีทหรือซ้ำเรื่องเดิม ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คงจะเห็น ตอนนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่เกาะติดเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ วันหนึ่งได้มีโอกาสเสนอเรื่องนี้ สำนักข่าวของ The Nation วันหนึ่งมันดูทีวีเอ้าเอาความเห็นเราไปออกด้วยโอ้ก็รู้สึกภูมิใจครับ ว่า ความเห็นของเราเนี่ยได้มีโอกาสคำถามเอ้าแล้วเขาเอาภาพมาจากไหนเขาเอาภาพผลบนเวทีเนี่ยครับ ไปตัดเสียงออกครับ แล้วเอาภาพที่พูดเนี่ยเข้าไปใส่แทน แล้วก็เอาความเห็นผมที่มีต่อ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเข้าไปใส่ เออเราฟังดูแล้วก็ อย่างน้อยๆก็ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมือง แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่อง เอ็ม โอ ยู เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาคลี่ภาพกันอีกที เอาให้มันจัดจะไปเลย ว่ามันเป็นอย่างไร ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับ สุดท้ายเราก็มานั่งคิด ผมก็ไปนั่ง นึกถึง คำเขียน ข้อเขียนคำพูดของท่านพุทธทาสภิกขุ ท่าน คือท่านพูดออกมาแล้วท่านเขียนไว้เนี่ย มันจริงใจ กินใจมาก ท่านบอกว่า จะมีใครสักกี่คน ที่ทำการเมืองเพื่อเอาบุญครับ แม่ น่าคิดนะครับ เอาบุญทำบุญให้กับประเทศครับ มีบ้างไหมว่าเข้ามาสู่การเมือง แล้ว ไม่มาทำธุรกิจครับ เห็นแต่ประชาชนเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นมันถึงช่วงเวลาแล้วครับ ที่พี่น้องประชาชนทุกท่าน อย่านิ่งดูดายครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่นิ่งดูดายครับ แล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นว่ามันจะเป็นยังไงแต่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อชาติบ้านเมืองครับ แล้วก็มาคิดถึงครับ วันหนึ่งก็มาคิดถึงด้วยเหตุว่าด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขเนี่ย ผมในรุ่นที่เจ็ดของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วผมเกิดวันที่ท่านทุบหม้อข้าวหม้อแกง ตีจันทบูรกอบกู้เอกราชครับ วันเดียวกันด้วยครับ ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็มานั่งคิดพระองค์ท่านกอบกู้เอกราชเนี่ยไล่มาตั้งแต่อยุธยาไป มันลำบากลำบนยากเข็ญขนาดไหนครับ กับการที่จะเอาชาติบ้านเมืองไว้ให้ลูกหลานได้อยู่กัน แต่ลูกหลานปัจจุบันกลับขายชาติขายแผ่นดินพี่น้อง มันทนไม่ได้ ด้วยความเหนื่อยยากนะครับ ทั้งชีวิตและจิตใจครับ เพราะฉะนั้น ด้วยจิตและวิญญาณพี่น้องครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้อง ผู้มีหัวใจรักชาติบ้านเมืองรักแผ่นดิน ทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับ ขอให้ท่านอย่านิ่งดูดาย ถ้าท่านยึดแนวทางแบบสังคมไทยโดยทั่วไปคือ let it be ช่างมันไปมัน <coughs> ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่ครับ ถ้าท่านไม่เจอชะตากรรมเหมือนอย่างประเทศที่เขาสิ้นชาติบ้านเมือง ท่านจะไม่รู้เลยว่าชาติบ้านเมืองสำคัญอย่างไร เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันสายไป อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลใช่ไหมครับ ครับ ก็ถึงเวลาสมควรนะครับ ผมก็เพียงมาทำหน้าที่ของคนไทยคนหนึ่ง ที่มีความรักชาติห่วงชาติบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกันครับ เป็นพลังสำคัญในการกอบกู้ชาติบ้านเมืองของเรา อย่าไปพึ่งพิงเฉพาะการเมืองครับ มันไม่ได้เรื่องหรอกครับ มันทำมาหากินกันตลอด เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมกัน และสร้างการเมืองของประเทศไทยภายใต้ระบอบประชาธิปไตยในลักษณะไทยให้เจริญรุ่งเรืองครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ